กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องฮัลโหลเทนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของพ่อค้ายาที่มีฉายาว่าเอี้ยก้วยเขาบินครับเพื่อนๆขณะนี้เขาได้โบยบินเข้าไปสู่คุกสู่ตารางอีกหนึ่งรอบแล้วครับเพื่อนๆซึ่งประวัติของเอี้ยก้วยเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆเคยเป็นตัวเด่นตัวดังอยู่ในเขาบินราชบุรีครับเพื่อนๆคนคนนี้ถือว่ามีตัวตนอยู่ในแวดวงของคนคุกอยู่พอสมควรสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาไม่เข็ดหลาบเขาไม่หลาบจำครับเพื่อนๆเขาออกมาจากเรือนจำก็มาขายยาอีกหนึ่งรอบเขาก็เลยถูกจับกุมอีกหนึ่งรอบเช่นเดียวกันเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้มาฟังกันเลยครับผมสำหรับเอี้ยก้วยเขาบินนะครับชื่อจริงๆของเขาก็คือนายณัฐพงษ์นวลละอองอายุ 46 ปีความจริงแล้วเขามีชื่อเล่นว่าหนุ่มครับเพื่อนๆที่เขาได้ฉายาว่าเอี้ยก้วยเขาบินเนื่องจากว่าเขาแขนขาดข้างซ้ายครับเพื่อนๆมีแขนขวาเพียงข้างเดียวแล้วก็กลายเป็นนักโทษคดียาเสพติดที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่เขาบินครับเพื่อนๆเมื่อนักโทษเห็นว่าเขามีแขนขวาข้างเดียวเหมือนกับพระเอกหนังที่ชื่อว่าเอี้ยก้วยในเรื่องดาบมังกรหยกเขาก็เลยตั้งฉายาให้ว่าเอี้ยก้วยเขาบินครับเพื่อนๆนี่คือที่มาที่ไปของฉายาเขาก่อนหน้านั้นนะครับเขาเคยเป็นนักโทษมาถึง10ปีครับเพื่อนๆช่วงปีพ.ศ. 2550 เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีจับกุมในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดแล้วศาลก็ตัดสินเขามาที่ 25 ปีครับเพื่อนๆแต่ว่าพอเขาเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเขาทำตัวดีเขาประพฤติตนดีเขาทำตามกฎระเบียบก็เลยได้ลดหย่อนผ่อนโทษตามกฎระเบียบของเรือนจำตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์สุดท้ายท้ายสุดเขาก็พ้นโทษออกมาในปีพ.ศ. 2561 หลังจากเขาพ้นโทษออกมาเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแต่อย่างใดครับเพื่อนๆเขาก็ยังคงกลับไปขายยาค้ายาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆยิ่ง connection ดีกว่าเดิมยิ่งรู้จักคนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำที่มีแต่คดียาเสพติดล้วนๆตรงนั้นเองก็ทำให้เขากลายเป็นพ่อค้าระดับบิ๊กระดับใหญ่ระดับแท่นขุดแท่นเจาะกันเลยทีเดียวทีนี้นะครับวิธีการขายยาของเขาก็คือการสั่งยามาในปริมาณมากๆมาในปริมาณเยอะๆครับเพื่อนๆแล้วก็มาเก็บไว้ในบ้านเช่าที่เขาเช่าไว้เก็บยาโดยเฉพาะซึ่งความจริงแล้วนะครับเขามีบ้านพักอยู่ที่ถนนศรีสำราญ3ตำบล2พี่น้องอำเภอ2พี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าเขาได้ไปเช่าห้องพักไว้ที่หอพักแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมถนนโพอ้นหวายสอตำบล2พี่น้องอำเภอ2พี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งห่างจากบ้านเขาไม่มากครับเพื่อนๆตรงนั้นเองเขาเช่าไว้เก็บยาโดยเฉพาะเพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยเพื่อไม่ให้ตำรวจตามกลิ่นเจอนี่คือวิธีการเลี่ยงหลบนี่คือวิธีการอันแยบยลของเอี้ยก้วยครับเพื่อนๆเอายาไปเก็บไว้ห่างจากตัวเวลาจะส่งเวลาจะนำไปใช้ค่อยไปเอาถือว่าเป็นเหลี่ยมเป็นความฉลาดอยู่พอสมควรแต่สุดท้ายท้ายสุดเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งเหมือนโชคชะตากรรมจะเล่นงานเขาครับเพื่อนๆเมื่อสายงานที่เขานำยาไปส่งนำยาไปขายให้มักจะถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มครับเพื่อนๆพอเจ้าหน้าที่จับกลุ่มปุ๊บก็จะมีการขยายผลมีการเก็บข้อมูลซึ่งสายงานเขาส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่นครบาลครับเพื่อนๆนั่นก็คือกรุงเทพแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นพื้นที่ปริมณฑลแถวบางบัวทองแถวประทุมเขาเก็บเรียบครับเพื่อนๆเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนต่อกับสุพรรณบุรีตรงนี้เองถือว่าเป็นสายงานของเอี้ยก้วยเลยครับเพื่อนๆเอี้ยก้วยขี่รถส่งไปส่งมาอยู่หลายรอบอยู่หลายคราจนในที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน2เขาก็สืบทราบว่าคนที่นำยามาส่งก็คือเอี้ยก้วยครับเพื่อนๆเขาก็เลยสะกดรอยตามครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าเอี้ยก้วยเนี่ยใช้เส้นทางเส้นนี้เป็นประจำนั่นก็คือเส้นทางสายประทุมลาดหลุมแก้วครับเพื่อนๆยิ่งกว่ารถสองแถววิ่งตอนเช้าตอนเย็นอีกครับเพื่อนๆเขาวิ่งบ่อยเขาส่งบ่อยจนจำได้ว่าหลุมมีกี่หลุมโค้งมีกี่โค้งนี่คือความชำนาญเส้นทางของเขาทีนี้พอมันเป็นเส้นทางประจำเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ดักทางได้เขาก็อ่านทางถูกเขาก็เลยมาซุ่มดูครับเพื่อนๆว่ามีรถคันไหนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำแล้วก็มีพิรุธบ้างตรงนี้เองเขามีข้อมูลบางส่วนว่ารถที่ใช้ในการขนยาเป็นรถ Honda Accord สีขาวครับเพื่อนๆหลังจากการเฝ้าสังเกตอยู่เป็นเวลานานติดตามเอี้ยก้วยอยู่หลายเดือนจนในที่สุดเขาก็สามารถระบุได้ชัดเจนว่ารถที่เอี้ยก้วยใช้เป็นเลขทะเบียนอะไรแล้วเข้าออกเวลาไหนบ้างครับเพื่อนมันต้องแม่นแบบเป๊ะๆเพื่อที่จะไม่ให้พลาดเพื่อที่จะไม่ให้ว่าวครับเพื่อนหลังจากนั้นนับในวันที่ 23 มีนาคมปีพ.ศ. 2566 ช่วงประมาณ 12 นาฬิกาเอี้ยก้วยได้ขับรถ Honda Accord คู่ใจออกจากบ้านพักครับเพื่อนๆหลังจากที่เอี้ยก้วยออกจากบ้านพักเขาได้แวะไปที่หอพักที่เขาใช้เก็บยาครับเพื่อนๆตรงนั้นเองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคลาดสายตาไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ว่าเอี้ยก้วยออกมาจากบ้านพักส่วนมากจะออกมาส่งยา เขาก็เลยไม่รอช้าที่จะไปดักที่เส้นทางหลักนั่นก็คือประทุมลาดหลุมแก้วครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่พลาดแน่ๆเพราะเขาติดตามพฤติกรรมของเอี้ยก้วยมานานเจ้าหน้าที่ไปตั้งตารอเลยครับเพื่อนๆช่วงเวลาประมาณ 19:40 นาทีครับปรากฏว่าปลากินเบ็ดครับเพื่อนๆเอี้ยก้วยได้ขับรถ Honda Accord คู่ใจมาตามเส้นทางประทุมธานีลาดหลุมแก้วขาเข้ากรุงเทพครับเพื่อนๆตรงนี้เองเป็นเส้นทางประจำของเขาอยู่แล้วมันไม่พลาดแน่ๆถ้าเขามาเส้นทางนี้ต้องมาส่งยานี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดนะพอเขาใกล้จะถึงสี่แยกนพวงศ์ตรงนั้นเองตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าไม้อำเภอบางบัวทองจังหวัดประทุมธานีเขาก็ได้จอดรถข้างทางครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเขาจอดรอส่งยาหรือจอดรอเพื่อนรอจังหวะแต่ประการใดอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ในจังหวะที่เขาจอดรถอยู่นั่นเองเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมเขาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จู่โจมเพื่อทำการตรวจค้นรถเขาเขาไม่รู้จะหนีไปไหนครับเพื่อนๆเชนเกียร์ก็ไม่ได้ขับมือเดียวก็ไม่ไหวครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าเขามีแขนขวาเพียงข้างเดียวตรงนี้เองมันยากที่จะหลบหนีมันยากที่จะบังคับรถครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเขาก็ยอมจำนนโดยดีครับเพื่อนๆให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นรถแบบไม่ขัดขืนแบบไม่ต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามค้นหาอาวุธแต่เขาบอกว่าเขามีมือเดียวเขาไม่รู้จะพกอะไรมาครับเพื่อนๆมีดก็ไม่มีปืนก็ไม่มีมีแค่ยา 200,000 เม็ดกับไอซ์1 กิโลอยู่ท้ายรถเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีเฮโรอีนครับเพื่อนๆยาเสพติดรุ่นเก่ารุ่นเดอะที่ไม่ค่อยมีเด็กรุ่นใหม่เล่นกันตรงนี้เองเอี้ยก้วยยังพอมีจำหน่ายให้เพื่อนๆที่ต้องการสัมผัสกับรสชาติเฮโรอีนได้ล่องลอยได้ปลดปล่อยตัวเองถือว่าเป็นของ rare item ทีเดียวสำหรับเฮโรอีนเอี้ยก้วยเขามีขายครับเพื่อนๆเขามีทุกขนาดตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ของ rare แบบเฮโรอีนเขาก็มีนี่คือเอี้ยก้วยครับเพื่อนๆตำนานแขนขวาของเขาบินผู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในเส้นทางของยาเสพติดสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อจำนนต่อหลักฐานเมื่อของกลางมีครบเซตเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาเขาไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับเพื่อนๆเพื่อไปขยายผลเพื่อไปสอบถามเขาเพิ่มเติมว่าเส้นทางยาเสพติดของเขามีที่มาที่ไปยังไงแล้วมีอะไรหลงเหลือพอที่จะเป็นหลักฐานเพิ่มเติมได้ไหม สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากการสอบปากคำเขาอย่างหนักประมาณ1คืนเต็มๆเขาก็รับสารภาพครับเพื่อนๆว่าเขายังมีของดีของเด็ดซ่อนไว้อยู่ที่บ้านเช่าเขาอีก1ชุดหลังจากที่เขาบอกข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาเขาไปที่บ้านเช่าของเขาที่เขาเอาไว้เก็บยาครับเพื่อนๆทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดห้องเช่าไปปรากฏว่าเจอยาไอซ์232 กิโลครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับนี่ไม่ใช่จีนะครับแต่เป็นกิโลครับเพื่อนๆถือว่าเป็นล็อตใหญ่มากๆถ้าพูดถึงปริมาณยาพูดถึงน้ำหนักยาถ้าเป็นสมัยก่อนครับเพื่อนๆยาไอซ์แค่ 20G เนี่ยศาลเขาไม่อนุญาตให้ประกันตัวเลยนะครับนี่คือกฎหมายเก่านะครับแต่กฎหมายปัจจุบันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับนะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการขยายผลไปยึดทรัพย์สินเขาครับเพื่อนๆเขามีรถกระบะมีรถยนต์ด้วยกัน4คันครับเพื่อนๆมีมอเตอร์ไซค์1คันเนื่องจากว่าเขามีแขนข้างเดียวไม่ถนัดขับรถมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยเน้นไปที่รถใหญ่รถยนต์เป็นหลักครับเพื่อนๆนอกจากนี้ยังมีโทรศัพท์อีก3เครื่องแต่ที่สำคัญคือเขารับจบรับเจ็บคนเดียวครับเพื่อนๆเอี้ยก้วยก็คือเอี้ยก้วยครับเพื่อนๆจอมยุทธที่ท่องยุทธจักรมาอย่างเนิ่นนานย่อมไม่ใส่ร้ายใครย่อมไม่เอาใครไปติดคุกด้วยนี่คือการรับจบรับเจ็บแบบสไตล์เอี้ยก้วยเขาบินครับเพื่อนๆตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาให้เขามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนครับเพื่อนๆข้อหานี้เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินมันเป็นข้อหาในกฎหมายใหม่ครับเพื่อนๆที่สตาร์ทโทษที่5ปีแล้วสูงสุดก็คือประหารชีวิตถ้าเป็นข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้เพื่อจำหน่ายโดยทั่วไปมันจะไม่มีขั้นต่ำแล้วนะครับตามกฎหมายใหม่แต่โทษสูงสุดก็คือ15ปีแต่ถ้าในกรณีของเอี้ยก้วยมันเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐมันเกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชนเนื่องจากว่ายาเสพติดมันมีปริมาณมากโทษสูงสุดก็เลยมากตามครับเพื่อนๆอยู่ที่ประหารชีวิตตรงนี้เองก็ทำให้เอี้ยก้วยต้องเข้าไปเฉิดฉายอยู่ในพื้นที่ของเขาแหละครับเพื่อนๆยุทธจักรที่เขาเคยโลดแล่นกระบี่ที่เขาเคยตวัดอยู่ในเรือนจำจะได้ดึงออกมาตวัดอีกหนึ่งครั้งไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะไปตกอยู่ที่ไหนถ้าโทษประหารเขาก็คงยิงตรงเข้าบางขวางครับเพื่อนๆนี่ก็คือเรื่องราวของชายที่ได้รับโอกาสแต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับผมก็ไม่อยากจะเข้าข้างเขาเนื่องจากว่าเขามีแขนข้างเดียวครับเพื่อนๆจะให้ไปทำงานเหมือนชาวบ้านร้านตลาดมันก็คงจะยากครับเพื่อนเราต้องหางานให้เขาทำหรือไม่อันนี้ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในกรณีที่มีนักโทษที่พิการออกมาจากเรือนจำถ้าปล่อยเขาออกมาจากเรือนจำแล้วเข้าสู่สังคมเขาไม่มีงานรองรับแน่นอนครับเพื่อนๆการที่เขามีแขนเดียว ตรงนี้มันทำงานลำบากครับ ขนาดชักว่าวยังลำบากเลยแง่พูดไปเรื่อยนะครับนะดูหนังโป๊ไม่ได้ครับนะต้องจินตนาการเอายอกยอกนะครับนะสุดท้ายนี้นะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้นะที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม